ทีมงานตัวพ่อและไตสงขลาครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะตำรวจปคมหรือว่ากองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ กองกำกับการหกร่วมกับตำรวจสภ.เมืองสงขลาเข้าไปจับกุมผู้ต้องหาคนหนึ่ง ซึ่งเป็นชายอายุ สี่สิบสาม ปีที่บ้านเช่าในชุมชนสวนมะพร้าวเขตเทศบาลนครสงขลาตามหมายจับของศาลจังหวัดสงขลาหลังจากที่ถูกแจ้งความจับเพราะว่าไปบังคับเพื่อนลูกสาวอายุ สิบเจ็ด ปีที่มานอนค้างที่บ้านทำอะไรที่มันเลยเถิดเรื่องนี้เล่าแบบบางๆเอาแค่พอรู้เรื่องนะครับเพราะว่ามันล่อแหลมเกินไปคืองี้ครับย้อนหลังไปเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เดือนที่แล้วนะครับชายคนนี้ได้ก่อเหตุทำอะไรที่มันไม่ดีไม่งามกับเพื่อนลูกสาวอายุ สิบเจ็ด ปีที่มานอนค้างกับลูกสาวสองคนที่บ้านนะครับแอบเข้าไปลงมือในห้องตอน สามสี่ ทุ่มทีหนึ่งแล้วก็บังคับให้ออกมาที่ห้องนั่งเล่นแล้วก็ลงมือต่อตั้งแต่เที่ยงคืนยันตีสี่ตอนเช้าเพื่อนลูกสาวกลับบ้านก็ไปฟ้องย่าย่าก็พาเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองสงขลา ตำรวจก็นำเรื่องเข้าสู่กระบวนการสอบสวนของทีมสหวิชาชีพเพราะว่าผู้เสียหายยังเป็นเยาวชนและก็พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลและก็รวบรวมพยานหลักฐานจนนำมาสู่การออกหมายจับและก็ติดตามจับกุมชายคนนี้ที่บ้านพักนะครับ ตอนถูกจับนี่ยังปฏิเสธนะครับผมไม่ได้ทำและก็ยังงงๆเขาไปแจ้งความจับผมตอนไหนและผมต้องทำยังไงมั่งตำรวจบอกเรื่องคดีผิดไม่ผิดไม่รู้ไปสู้กันในชั้นศาลตามพยานหลักฐานตอนนี้จับก่อนตามหมายจับของศาลจังหวัดสงขลาและก็พาไปส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสงขลาว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับเรื่องมันก็เป็นประมาณนี้แหละครับ